มาดิมาดิ
พีคดิพีคดิ
อย่าเหลี่ยมนะ
ห้าคนเนี่ยลงพีกอะเอาดิจะรอดูเอาว่ะเฮ้ยใครโดนวะเอ้ยหัวว่ะอูดยิงหัวว่ะ อูดยิงหัวใครวะ
อะไรอูดอะไรอู้ด
ก็ไม่ตายโอ
มันคนละชั้นเหรอเพื่อนชั้นเชิงอะไรอ่ะ
ไออูดไม่ได้เกิดแล้วนะมันตายไปแล้วนะ
อ้าวใช่เหรออูด
เอา
หมดเวลาแล้ว
อ้าว เรียบร้อยเพื่อน
ไม่แล้วประเด็นคือนิกแม่งหลอยฟรีเลยอะ เอาวะเอาวะใครวะนี่นี่น่าใจ boss เอาไม่ใช่ไอ้ boss วะไอ้ boss อีกอย่างไอ้ boss ทำไร boss ทำไรอะ boss แล้วคือพี่ลิงกูเดินไปไหนแล้ววะเนี่ย
ทำอะไรกันเพื่อนทำอะไรกันเพื่อนใครแล
ไปรีบไปรีบไป้
วใครอยู่แล้ว
กูตาย
ทำอะไรกันครับเนี่ย <chuckles> เป็นไงบอกแล้ว
ทำไมนิกแตก
เหลี่ยมดีสุดจะอยู่นานสุดครับ
ประเด็นคือไอ้ boss ย่องมาตั้งนานนิกโดนเฉย
<chuckles>
สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง JASMINNIiZ นะคะ วันนี้นะคะจะจะพาทุกคนมาดูค่ะว่า เมื่อนักแข่งทีมจัดนะคะมารวมตัวกันจะเกิดอะไรขึ้นค่ะ ซึ่งวันนี้เนี่ยจะจะเป็นสร้างห้องนะคะ ให้คนในช่องเนี่ยเข้ามาเล่นกันนะ ก่อนจะเข้าไปรับชมคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ เอาวะเอาวะ
สรุปเอาไงเนี่ยพลิกไปเนี่ยเฮ้ย
มาดิมาดิ
พีคดิพีคดิ
อย่าเหลี่ยมนะ
ห้าคนเนี่ยลงพีกอะเอาดิจะรอดู
ว่าพริกเยอะแน่เลยไม่ไปดีกว่ากลัว
โอ้ยไม่เยอะหรอกก็ไปแอบกันก่อนเยอะ
มาดิมาดิมาดิโอ้ยไม่มีว่ะ
เยอะไหมเห็นไหมไม่มีเห็นไหมไม่มีใครเลย มีแต่พวกกันเองเท่านั้นเอาละ
เฮ้ยใครลงบ่อน้ำตายนะเว้ยเฮ้ยอ๋ออ๋ออ๋อ
ไอ้บ่อน้ำของพี่
อ่าโดนโดน
ไอ้โรงเรียนใครงัดกันว่าโรงเรียนอ่ะ <laughs> เฮ้ยไอ้โรงพยาบาลที่ว่าไม่ใช่โรงเรียน
<laughs> มีคนเหลี่ยมอะว่ามีคนเหลี่ยม
โอ้ไม่มีใครลงเลยโอ้ มาดิมีซองยาวกับซองควงอ่ะ
เฮ้ยอันนี้ใครวะอันนี้ใครวะ
จูจูดี
กันนิกนี่ใครวะเช็คชื่อดิเช็คชื่อดิเช็คชื่อดิอ่ะเช็คชื่อก่อนเอาไว้อูดอูดได้เจ๊เฉย แล้วใครอยู่กันนิกวะเนี่ยมันเยอะ
เฮ้ย
<laughs> เยอะเยอะเยอะไอ้นิกชอบนิกชอบ
เอ้ย
เรียบร้อยไอ้ boss ตายแล้วไม่ใช่ไอ้นิกยิงด้วย
เอะไรอ่ะโอ้
ไม่ใช่นิกยิง
โดนโซเนีย
เกิดปะ boss อะ
เกิดแล้วพี่เกิดละ ได้เวลาแก้แค้น
เฮ้ย หาว่านะตึงสุดในจัดผมนี่คือแบบไปหนึ่งคิวแล้วนะ
พี่ลิงแคมป์อยู่ไหนเนี่ยอยู่หลังคาลงลงพีคไว้เนี่ย
หลังคาพีคเลยเหรอ
แคมป์อะไรแคมป์อะไร
เฮ้ย หัวว่ะพี่นิกว่ะคนละหนึ่งแล้วนะไอ้ boss
จูจูพี่จูจูไว้
เองศูนย์อยู่คนเดียวนะเนี่ย
ผมคือตัวละครลับ
ได
ผมมีคนละห้นึ่งกันแล้วเนี่ย
อืม
เอาจริงเอาจริงอะ
ไอ้ผู้เกิดแล้วเนี่ยไอ้ผู้เกิดอีกรอบนึงนี่พี่โคตร spoil เลยนะเนี่ย
เฮ้ยเฮ้ยดาวได้ไงอ่ะมันดาวได้ไงอ่ะมันมีอะไรอ่ะทำไมมันถึงดาวอ่ะผมมีเข็มเว้ยต้นเกมมีเข็มด้วยเหรอ
เออ ไหน มีดีไอ้มีใครดาว
เนี่ยอยู่ตรงสลิงอ่ะผมยิงหัวแตกเลยชุบเตง
ใครวะใครอยู่ตรงสลิงไม่ใช่
เฮ้ยเขาไปเอาเข็มมาจากไหนวะ
เอาว่ะเฮ้ยใครโดนวะเอ้ยหัวว่ะอูดยิงหัวว่ะ อูดยิงหัวใครวะ
อะไรอูดอะไรอูด
ก็ไม่ตายโอ้
มันคนละชั้นอ่ะเพื่อนชั้นเชิงอะไรอ่ะ
ไอ้อู๊ดไม่ได้เกิดแล้วนะมันตายไปแล้วนะ
อ้าวใช่เหรอโอ๊ต
เอา
หมดเวลาแล้ว
อ้าว เรียบร้อยเพื่อน
แอริโอเองจะย่ำอะไรพี่น้อง
แล้วนี่ใครวะเนี่ยอ่านหลังให้อู๊ด
Triple kill.
เจนแม่งไม่แล้วประเด็นคือนิกแม่งหลอยฟรีเลยอะ เอาวะเอาวะใครวะนี่นี่น่าใจ boss เอาไม่ใช่ไอ้ boss วะไอ้ boss อีกอย่างไอ้ boss ทำไร boss ทำไรอะ boss แล้วคือพี่ลิงกูเดินไปไหนแล้ววะเนี่ย
ทำอะไรกันเพื่อนทำอะไรกันเพื่อนไปแล้วไปอยู่แล
อะไรรีไฟรีไฟ
กูตาย
้ว ทำอะไรกันครับเนี่ย <chuckles> เป็นไงบอกแล้ว
ทำไมนิกแตก
เหลี่ยมดีสุดจะอยู่นานสุดครับ
ประเด็นคือไอ้ boss ย่องมาตั้งนานนิกโดนเฉย
<chuckles>
เหลือผู้เหลือ boss เหลือพี่ลิง
อุ้ยพี่ลิงอยู่ด้วยเหรอ
รอเลยรอเลยยมทูตกำลังไปหาเออ
รอ
โอ้ผมว่านะพี่ลิงน่าจะแคมป์อยู่อ่ะอยู่หลังคา
รอเลยรอเลย ไม่มีไม่มีพี่ได้มาสองคิวแล้วครับน้อง
ไว้สร้างห้องดีกว่าปะ
เฮ้ยเอาดีไม่มีใครลงในลงเนี่ยลงไอ้นี่เลยอะในพีกอะ
แตกกันแล้วไงมันก็เหลือแค่ไม่กี่คนอ่ะมันอยู่ขอบขอบพีกันหมดอ่ะ
ขอร้องอย่าแคมป์ครับไม่ชอบครับ
พี่ลิงดักทีมปะเนี่ยเฮ้ย
มาอุ๊ด
ดักอะไรพี่ไม่ได้ดูเลย
เฮ้ยว่าไม่ได้นะนิกไปสี่คิวเลยนะเมื่อกี้อูดสองคิวเห็นตายไวงั้นสองคิวนะ
โอเค
ตายคนแรก
<laughs> คนละ
ถึงผมจะหนึ่งคิวแล้วตายก็สะใจอ่ะมันอ่ะ
เกือบตายเหี้ยอุ๊ดแม่งแม่งเปิดหัวกูเฉยเลย
<chuckles> พี่ลิงอยู่ไหนอ่ะพี่ลิงพี่ชายอยู่ไหนอุ้ย
กูจะตายผู้โคตรเจ็บเลยผู้โคตรเจ็บ
กูเจอแล้วกูเจอแล้วเหมือนกูจะเจอแล้ว
ไอ้เหี้ยโคตรดัก stream เลยพี่
อะไรไม่ได้ด่า
โล่งดัก stream กันแล้วว่ะ
ตัวเย็นนะน้องชายตัวเย็นนะตัวเย็น
อะไรอ่ะไม่คมเลย ไม่คมเลย
เดี๋ยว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 ไปดูกันดิ เอาวะเอาวะเอาวะ
เจ็บนะเจ็บนะเจ็บนะ
เอาวะ
โอ้ยเจ็บจัดเลยพี่จัดดูดิผมยังเจ็บเลยอ่ะ
เจ็บจัดโอ้โหเลือดแทบไม่ลดเลย
อ้าวทำไมกูยิงกูเจ็บจังวะ
พี่ลิงมีกี่ตัวหนูวัดกันเลยเป้าหนึ่งหนึ่งอ่ะ
ไอ้ผู้อยู่หลังมึงอะ
โอ้ไม่คมเลย
อ่ะเรารู้ด้วยนะว่าไอ้ผู้อยู่หลังอ้าวอ้าวอ้าว
ก็ก็ยิงมันไปก่อนหน้าไงยิงหินมันไปไง
อ๋อเออแล้วใครอยู่หน้า boss วะเนี่ยใครวะใครอยู่หน้า boss วะเอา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 วะ
มันแตกนะเฮ้ยเอาเอาเอา โดนหลังเข้านะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเออ <chuckles>
ใคร หลังวะ
อุตส่าห์บอกแล้วนะอุตส่าห์บอกแล้วนะ
ลิงโดนใครวะ
ไอ้ละบิด
ลิงโดนใครวะนี่ไง boss เช็คอินอยู่ boss เช็คอิน ไม่ใช่ไอ้ภูด้วยเอาดิ
อ่าดีว่ะเล่นแบบครบทีม
โอ้ไม่ตาย
เสียระบบจัดไอ้
อะไรอ่ะโอ้
boss ร้อยสามสี่ลองไม่ตายโอ้
เดี๋ยว ประเด็นคือไอ้ภูเดินไปไหนแล้วนะไอ้ภูเพื่อนตายห่าหมดแล้ว
เนี่ย โดนพี่ยิงโดนพี่ลิงยิง เสียจัด
โอ้ย เอาวะเอาวะเอาวะใครใครข้างบนนะนางชื่ออะไรนะ
ฮะ ไอ้พุซเซิลว่ะพุซเซิลว่ะพุซเซิลหนึ่งหนึ่งว่ะ
แรบบิทว่ะนี่แรบบิทแรบบิทกับพุซเซิลว่ะ
มาเด็ก เฮ้ยเฮ้ย โอ้ยเจ็บแล้วอุ๊โอ้ยพุซเซิลโคตรเจ็บเลยพุซเซิล
ระหว่างกันอุ้ยอุ้ยอุ้ย ใช่อ้าวอ้าว
อ้าว <laughs> โดนหลอย <laughs> นั่งนิ่งอย่างนี้ก็โดนหลอยดิครับ
เออเรียบร้อย ตายกันเป็นยวง ไม่มีเอาคนอื่นได้หมดแล้วเนี่ย เดี๋ยวกลับมารอบนี้จัดกะจะทำเซเว่นประเทศไทยมีกี่สาขาว่าจะทำ
โอ้โห
ว่าจะทำให้เท่าอ่ะ อู้ อู้ อืมโอ้โห ยิงผมยากหน่อยนะพี่ลิงพากันตายหาคาต้นไม้น่ะคุยกับรากมะม่วงกันตรงนั้นหมดอ่ะไอปอดิโอ้ไอปอตายเฉยมาตั้งสี่คิวละ เรียบร้อยพี่ว่าโลนตายวะไม่น่าถึงห้า
Quadra kill.
อ๋อแกไปยิงทิ้งไว้ออสตินนี่ test clan จริงๆเหรอเนี่ยออสตินสี่เจ็ดหนึ่งเอชื่อประหลาดมากเลยชื่อเหมือนไม่เคยเปลี่ยน <laughs> แต่เขาเลเวลเจ็ดสิบเลยนะคนเนี้ยเดี๋ยววันหลังพี่เอามั่งจัสมินแล้วก็เลขมั่วๆแล้วก็ตัวหนังสือภาษาอังกฤษสักหน่อย คนที่น่าจะผ่านมีสองคนมีอโลนกับออสติน คนละคิวได้อยู่นะนะ
ตกลงเขาอยู่แล้วไม่ใช่เหรอ
ตั้งชื่อรอตั้งแต่กี่ปีแล้วสามปีแล้วไอโลนอะ
ไอโลนไม่ใช่เหรออารมณ์มันคือไอโลนปะเนี่ยอารมณ์เดียวกันไหมเนี่ย
แต่ว่ามันมา test กับจัดอะประมาณสามปีพักไปสองปีเนาะแล้วก่อนหน้านั้นมันปีกว่าๆมัน test ไม่ผ่านสักทีอะตอนแปดคิวอะ ไอ้เหี้ยละห้าคิวมันผ่านวันเดียวด้วย มันแปดคิวมันไม่ผ่านนะตอนนั้นอะแบบเป็นปีอะมันมา test แล้วมันตั้งชื่อรอแล้วด้วยเนี่ยออสตินจะได้เข้า clan ไหมนะครับต้องดูว่ายิงอโลนหรือเปล่าถ้าอโลนยิงก็จบเลยออสตินอดไอโลนไหนๆก็มาขนาดนี้แล้วเองเอาแชมป์ดิเองไม่เคยชนะห้องพี่เลยนะเว้ยออสตินใส่หูฟังอยู่ปะเนี่ยไม่ได้อยู่ทางนั้นเออเห็นละ เออนั่นไงโอ้เข้าหัวด้วยน่ะเหลือแม่งหกสิบเอง เรียบร้อยอโลนผ่านนะรอบนี้ผ่านคนเดียว ก็จบเกมกันไปแล้วนะทุกคนโอ้โหรู้เลยว่านักแข่งของเราเนี่ยเหลี่ยมกันขนาดไหนนะไม่ไม่ได้ว่านักแข่งเหลี่ยมนะพี่แป๊บนั่นแหละเหลี่ยมเขาให้ลงพีคไปลงข้างพีคพีคเหมือนกันแต่ลงข้างๆนะคะก็ดูความเหลี่ยมของเขาเอาละกันเนาะทุกคนเนาะ เดี๋ยววันนี้พี่ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ ฝากติดตามนักแข่งของพี่ด้วยนะ แล้วก็ฝากติดตามเพจ JAS Academy ด้วยนะคะ ซึ่งตอนนี้เนี่ยน้องๆทีม JAS Academy ก็กำลังลงแข่งในโปรลีกอยู่นะ ซึ่งคะแนนเนี่ยก็ถือว่าอยู่ในระดับใช้ได้อยู่นะคะ แต่ก็ยังต้องการแรงเชียร์และกำลังใจจากคนอยู่นะ ฝากเชียร์ทีม JAS Academy กันด้วยนะ ใน Fanpage JAS Academy นะคะ แล้วก็สามารถรับชมแข่งได้นะคะ ในช่อง Garena Free Fire นะทุกช่องทางเลย ไม่ว่าจะเป็น TikTok Fanpage นะคะ แล้วก็ YouTube เนาะ แข่งเนี่ยจะมีแข่งทุกวันศุกร์เสาร์อาทิตย์นะคะ ซึ่งสัปดาห์หนึ่งเราก็จะแข่งแค่สองวันนะคะ ก็ฝากติดตามฝากเชียร์ทีม JAS Academy ด้วยนะคะทุกคนสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ